ช่วง Cheesecake อเวนิวสนับสนุนโดย Dutch Mill โฟร์ in วัน ประโยชน์ครบสี่ สุดทีน
ร้อนร้อนร้อนทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยพี่ลูกน้ำแต่งตัวขนาดนี้จะไม่ร้อนได้ไงเรา
ฝ้ายจะพาพี่ไปเที่ยวฮอกไกโดไงเนี่ยกูอุตส่าห์แต่งตัวมาเต็มที่เลยนะว่าแต่ฝ้ายจองตั๋วเครื่องบินหรือยังอะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั่งเครื่องบินไปก็ได้นะแค่ไปรถไฟฟ้ารถเมล์ไม่ก็เรียกแท็กซี่หรือว่าสามล้อหรือว่า
พอแล้วนั่งสามล้อแล้วมันจะถึงฮอกไกโดไหมเนี่ย
ก็ร้านง่ายๆฮอหมูซอฟครีมใกล้ๆแค่นี้เองแค่นี้นะเราก็ได้กินไอศครีมสั่งตรงจากฮอกไกโดแล้ว
งั้นแสดงว่าฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ไปใช่ไหมโอ้ว่าแต่ไอศครีมที่ร้านนี้เนี่ยกินแล้วไม่อ้วนใช่ปะ
อืม ถูกต้องเลยพี่น้ำแหมก็อย่ากินเยอะสิจ้าหรือไม่ก็ กล่องนี้เลย
Thank you จ้า
เพราะว่านอกจากจะอร่อยแล้วนะก็ยังทำให้สดชื่นและที่สำคัญมีสี่คุณค่าในกล่องเดียว วิตามินซีโยเกิร์ตที่ช่วยในการขับถ่ายกินแล้วไม่อูดอูดแน่นอน
อะไรก็พลาดได้จ้ะแต่นี่เนี่ยนะไม่มีวันพลาดแน่นอน
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วจ้า
งั้น let's go ใครที่กำลังมองหาร้านไอศครีมเนื้อนุ่มแสนอร่อย
Let's
โดยขับรถมาตามเส้นสุขุมวิทและเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ตรงไปจนถึงศูนย์การค้าเควิลเลจโดยโฮมูซอฟครีมนะคะจะอยู่ทางอาคาร เอ ค่ะ เย้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านโฮมูซอฟครีมค่ะ เป็นยังไงพอจะดับร้อนได้ป่ะพี่น้ำ โอ๊ย
เขาอยู่นี่
อ้าวหูไวกว่าไฟอย่างเนี้ย
จะไม่ให้ไวได้ยังไงล่ะก็มันหน้าตาน่ากินขนาดเนี้ยพี่คะหนูขอไอศครีมชาเขียวคนหนึ่งนะคะฝ้ายมาสั่งกันเร็วๆ
โหยน่ากินขนาดเลยอ่ะพี่น้ำ
อืม
พี่คะเอาไอศครีมรสชานมที่นึงค่ะ
ร้านโฮมุซอฟครีมไอศครีมเนื้อนุ่มๆส่งตรงมาจากฮอกไกโดที่มีให้ลิ้มลองหลากหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตงาดำ Strawberry แต่ที่ขาดไม่ได้ต้องยกให้กับซอฟครีมรสชาเขียวที่หอมกลิ่นชาเขียวอ่อนๆเนื้อไอศครีมนุ่มละมุนแทบจะละลายในปากเลยล่ะค่ะและจุดเด่นของที่นี่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครก็คือไอศครีมโคนที่สูงปี๊ดแบบสะใจสุดๆเลยล่ะค่ะ
하지만 어려워요. 이 말을 믿어줘요. 그대는 달라요.
วันนี้เราก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะแถมยังได้รับประทานไอศครีมอร่อยๆกันอีกต่างหาก
ใช่แล้วเพราะว่าเราก็มี gift set ดีๆจากโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill โฟร์ in วัน มอบให้ไปเลยค่ะ
คราวหน้านะคะเราทั้งสองคนจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตร้านอาหารอร่อยๆกันที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้นะคะส่วนวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสาวๆ วันนี้เนี่ยสนุกกันไหม
สนุกแหมแต่วันนี้เราไม่ได้สนุกอย่างเดียวนะจ๊ะ ยังได้ประโยชน์และสาระกลับไปด้วย
พูดแบบเนี้ยเจ๊สองคนก็ชื่นใจ ไหนมาเช็คเช็คซิวันนี้เนี่ยได้อะไรกลับไปบ้างจ๊ะ
จากวันนี้นะคะก็ทำให้เราได้รู้ว่ามีข้อมูลผิดๆหลายอย่างเลยที่เราได้เชื่อไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะคิดวิเคราะห์ให้ดีซะก่อนก่อนที่จะเชื่ออะไรลงไปนะคะ
ใช่แล้ว
ต้องแล้วอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ถึงสาเหตุของการเกิดโรคใช่ไหมเมื่อเรารู้ถึงสาเหตุแล้วเนี่ยมินว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ และที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างน้อยนะคะ เราควรออกกำลังกายอาทิตย์ละห้าครั้งอย่างที่คุณหมอบอก
ถูกต้องถูกต้องงั้นขอเสริมของมินนิดนึงละกันเนาะป่านรู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะรวมถึงตัวพวกเราด้วยเนี่ยละเลยอ่ะรู้อยู่แล้วนะคะว่าบางอย่างที่เราทำไปเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการนั่งแล้วปวดหลัง หรือว่าการนั่งไขว่ห้างที่เรารู้อยู่แล้วมันคือสิ่งที่ผิด แต่ว่าละเลยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่านิสัยของเรา อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่านิสัยเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นเริ่มเปลี่ยนกันเถอะค่ะ เพราะว่าส่งผลถึงสุขภาพในระยะยาวของเราแน่นอนเลย
และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือควรคำนึงไว้เสมอค่ะว่าไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาท เพราะว่าโรคเนี่ยมีอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่างวันนี้นะ เราก็ได้ทราบเทคนิคการดูแลสุขภาพกันไปแล้ว เราก็ควรจะนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไง
ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายหรือมีอาการผิดปกติเนี่ยก็อย่าวินิจฉัยโรคด้วยตัวเองหรือว่าซื้อยามากินด้วยตัวเองยังไงก็ต้องรีบไปหาหมอเพื่อจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นโรคอะไร
ถูกต้องแล้ว
และที่สำคัญนะคะ อโรคยาปรมาราภาการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการพวกเราก็หมดลงแล้ว แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ย เรามาขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆกันก่อน เริ่มต้นจาก Senior Project by Srinakharinwirot University Sleeping Pills Blooming
ซี พี เอส Chap และ Rudolph Group ค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ แหมแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เรื่องราวนะคะของ Mission ยังไม่หมดต้องติดตามมาให้ได้ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงค่ะ
เวลาเก้าโมงสิบห้าถึงสิบโมงสิบห้า
ทางไทยทีวีสีช่องสาม
กับรายการ
Strawberry Cheesecake
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จะมองอะไรก็สดใส ทางโน้นทางนี้น่าสนใจ จะทำอะไรเราก็ทำ